ตำรวจสภ.เมืองกำแพงเพชรนำผู้ต้องหาขับรถขนแรงงานผิดกฎหมาย สาม คน และแรงงานชาวเมียนมา สิบเก้า คนมาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ หลังหนึ่งในคนขับรถขนแรงงานผิดกฎหมายได้ขับรถพุ่งชนตำรวจทำให้สิบตำรวจโทณัฐวัฒน์ พวัฒน์รัชพงศ์เสียชีวิตและมีตำรวจบาดเจ็บอีกหนึ่งนายขณะที่พันตำรวจตรีธรรมศักดิ์ปิ่นทองรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกเดินทางไปติดตามความคืบหน้าทางคดีซึ่งล่าสุดตำรวจก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งในข้อหา หลักและก็ข้อหารองซึ่งก็มีความคืบหน้าไปพอสมควรค่ะ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกระบุว่ามาตรการกวาดล้างแรงงานข้ามชาตินั้นเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและรัฐบาลโดยเฉพาะในเรื่องของการค้ามนุษย์ได้ดำเนินการอย่างเฉียบขาดและมีการขยายผลตรวจยึดทรัพย์สินที่ผ่านมาโดยสามารถจับกุมได้เป็นประจำค่ะ เบื้องต้นนะคะตำรวจได้แจ้งข้อหาช่วยกันซ่อนเร้นบุคคลต่างด้าวและประมาททำให้ผู้อื่นนั้นเสียชีวิตส่วนคดีก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานและถ้าหากมีหลักฐานก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปค่ะ ด้านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัว ของสิบตำรวจโท ณัฐวัฒน์ พวัฒน์ รัชพงศ์ที่เสียชีวิตขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ซึ่งนับว่าเป็นการสูญเสียตำรวจน้ำดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะพร้อมกับขอยกย่องสดุดีสิบตำรวจโทณัฐวัฒน์เป็นตำรวจกล้าที่ทำหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุ่มเทอย่างเต็มกำลังความสามารถจนวาระสุดท้ายของชีวิต ทั้งนี้ได้สั่งการให้ตำรวจภูธรภาคหกและตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชรจัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพอย่างสมเกียรติดูแลสิทธิประโยชน์และสวัสดิการอย่างเต็มที่ค่ะ นอกจากนี้ยังสั่งการให้งานป้องกันปราบปรามถอดบทเรียนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการตั้งด่านจุดตรวจจุดสกัดทั่วประเทศให้เกิดความปลอดภัยแก่ตำรวจยิ่งขึ้นค่ะ